เขาบอกว่าบ่ายโมงก็คือจะหมดแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้น มาเช้าๆเรารีบสั่ง Coffee and Mango นะคะ มีที่เดียวในเชียงใหม่ทุกคน คือที่เนี่ยมันไม่หวานเกินไปนะ คือมันกำลังดีทุกอย่างเลยอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในซอยสันติธรรม ไม่ใช่ เราอยู่แถวสันติธรรมในซอย YMCA นะคะ นี่ทุกคนเรามาอยู่ที่นี่กัน ที่นี่ชื่อคาเฟ่ว่า SEEYOULATER นะคะ ซึ่งมันเป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นของหวานเป็นของญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งร้านเนี้ยวัตถุดิบนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลย ไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าที่นี่ก็ถ่ายรูปสวย น่ารักมินิมอล แล้วก็ต้องแต่งตัวมาแบบ มินิมอลนิดนึงไป See you later นะคะ อันนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ CULATER นะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า พุชอะโหดึกอะพุช นี่ เฮ้ยจากนั้นน่ารักมาก มีมุมกระจกให้เซลฟี่ด้วย สำหรับโซนถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีโซนข้างในนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโซนข้างนอกด้วย แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาสั่งอาหารกันดีกว่า นี่น่าจะเป็น signature นี่ไง เราเลือกนั่งด้านในนะคะ เพราะว่ามุมตรงเนี้ยมันเห็นข้างนอกพอดีเลย แสงเข้า ซึ่งแสงธรรมชาติมันจะเป็นแสงที่สวยมากทุกคน
นี่ทุกคนเขาก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิตาราชิดังโงะ อันนี้จะเป็นดังโงะแบบดั้งเดิมเลย เวลากินก็จะนึกถึงญี่ปุ่นแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วาราบิโมจิ มากับซอสนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น โมจิหยดน้ำ แต่เนี้ย เขาเป็นโมจิหยดน้ำที่มีซากุระด้วยทุกคน ซึ่งซากุระอันเนี้ยนะคะเขาเอามาดองเกลือ เดี๋ยวต้องไปชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมาจึ้ง อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตลาเต้ อันนี้จะเป็นพลัมโซดานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนเป็น coffee แล้วข้างล่างก็จะเป็น mango นะคะ ก็จะเป็น Aloha Coffee เป็น coffee กับมะม่วงทุกคน เดี๋ยวเราชิมน้ำกันดีกว่า นี่เอาตัว top ของเขามาก่อนเลย เขาบอกให้คนนิดนึงนะ Aloha Coffee อันนี้ค่ะ ที่เป็น Coffee and Mango นะคะ มีที่เดียวในเชียงใหม่ทุกคน มาลองชิมกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ กลิ่นกาแฟเข้มมากทุกคน แต่มันจะมีแบบ รสชาติเปรี้ยวๆของ mango ข้างล่างนิดนึง แต่กาแฟคือกลิ่นหอมจริง แล้วมันจะมีความซ่าๆของโซดาด้วยนิดนึง มันคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกินกาแฟแล้วมันรู้สึกสดชื่นขึ้นมาแบบอีกระดับนึงอะแล้วว่าเนี้ยคนที่แบบ ไม่ค่อยได้กินกาแฟอะหรือว่าแบบ กินกาแฟแล้วใจสั่นนิดนึงอะ ก็ยังพอกินได้อยู่นะ มาอันต่อไป อันต่อไปก็คือเป็นพลัมโซดาทุกคน นี่นี่นี่เห็นเกลือตรงนี้ปะ อันนี้เป็นเกลือหิมาลายันนะทุกคน เขาโรยเกลือมาตรงขอบนะทุกคนแสดงว่าเขาต้องอยากให้เรากินตรงขอบด้วยแน่เลย เฮ้ยมันต่างนะ ถ้าสมมติว่าเรากินแค่แบบเนี้ยกับกินอันนี้ไปด้วย มันก็จะเพิ่มความเค็มมานิดนึง สดชื่น สุดท้าย ของเครื่องดื่ม ช็อกโกแลตลาเต้ แต่เห็นว่ามันข้นมากนะ ผิดด้าน เอาได้นี่กันเลยกัน คือส่วนตัวเป็นคนชอบช็อกโกแลตนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าของที่เนี่ย เข้มข้นนะ หอมๆด้วย แนะนำ นี่ก็แนะนำหมดนะ ตัวนี้ก็แนะนำ มา เรามา ลองชิมขนมดั้งเดิมของญี่ปุ่นกันก่อนเลยกันนะคะ อันนี้วิธีทำก็คือเขาจะเอาไปย่างไฟอ่อนๆก่อน แล้วเขาก็ ราดโชยุเข้าไปทุกคน หนูกิน ไม่หยุดเลย อร่อย เฮ้ยแล้วคือแบบว่าโชยุของเขาอะเขาทำมาแบบ หวานหวาน มันไม่ไหม้เหมือนที่อื่นอะเราเคยกินที่อื่นแล้วมันไหม้อะอันนี้คือ มันไม่ไหม้นะไม่มีกลิ่นไหม้เลย อร่อย มาอันนี้ on top อีกตัว วาราบิโมจิ วาราบิมันเป็นพืชของญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วเขาก็เอาไปคลุกกับคินาโกะนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นซอสคุโรมิสึ เป็นซอสดำของญี่ปุ่น มา มันต้องกินคู่กัน รสเขาจะหวานๆนะทุกคน คือที่เนี่ยมันไม่หวานเกินไปนะ คือมันกำลังดีทุกอย่างเลยอะ ตัวนี้นะ เขาบอกว่าบ่ายโมงก็คือจะหมดแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้น มาเช้าๆรีบสั่ง ตัวนี้เด็ด มาดูอันนี้กันดีกว่า อันนี้เป็นโมจิหยดน้ำซากุระ นี่ตรงนี้พิเศษมาก อันนี้เป็นซากุระดองเกลือ อยากจะบอกว่า import มาจากญี่ปุ่นเดสกา อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ เขาบอกว่ามันน่าจะรสชาติประมาณแบบหวานๆเค็มๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซากุระไซรัปนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไซรัปแบบสูตรพิเศษที่เขานำเสนอมากๆ มา เดี๋ยวลองชิมแบบเปล่าๆดูก่อนนะ เหมือนเยลลี่ปะ มันยังมีรสชาติหวานนิดๆนะทุกคน เดี๋ยวเราเติมความหวานไปหน่อย มีความชมพูขึ้นมาอีกนิดนึง ขอลองชิมนี้เปล่าๆได้ไหม เนี่ยจะมีความแบบหวานๆเปรี้ยวๆ แล้วก็ได้กลิ่นหอมซากุระขึ้นมาอีกนิดนึง ราดดีกว่า อันนี้ราดนะทุกคนต้องราด จะอร่อยขึ้นแบบเยอะเลย อันนี้เราว่ามันเหมาะกับหน้าร้อนมากๆ กินแล้วสดชื่น สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร้าน CULATER นะคะ ร้าน SEEYOULATER เนี่ยอยู่ใน ย่านสันติธรรมนะคะ ซอย YMCA ร้านเนี่ยเปิดทุกวันเลยตั้งแต่
5 โมงเย็น
10 โมงถึง5 โมงเย็นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็มากันได้ แล้วก็กะจังหวะแบบหามุมถ่ายรูปดีนะ มุมถ่ายรูปเนี่ยเพียบเลย เดี๋ยวไปดูรูปกัน